ไป
อ่านหาสี่สอง มาหาสองเอียว เออ
อยากจะเปิดแต่ไม่เปิดหรอก
อยากจะเปิดแต่เปิดไม่ได้
มักบอบ่มักก็เปิด
บ่
ตอนนั้นมันออก หาสี่สองนี่แหละที่คอยเอาอ่ะ เต็มเต็มอ่ะ
542
เออ หาสี่สอง สามสอง คำว่าหาสี่สองกับหกสองสอง
542มานี่จักใบ
เศร้าไป
หนึ่งสองสามป่ะ
เอาไหม พูดถึง
เอาวะล่ะ
บ่เอาไปก่อน
เอาก็เปิด
ขายหกอย่างเดียวเด้อ
อืม
หกสามหกห้าหกสูงหกสองเต็งหก
อืม
เอามาผ่าปาก
อันนี้ไม่เอาแกขายหก
อ๋ออันนี้
ผ่าปากเต็งต่ำ
โอเคพาปากตึงจัง สี่สี่
น่ะเอี่ยว
โอ้หกมาอีดีหกมาสองเม็ดเอี้ยวกับหกแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ ปล่อยไปอีกแล้ว
เปิดเฮ็ดเอี้ยวตัวแรกเลยไหม
ตอนนี้ก็เสียวอยู่
มาหก
ก็เลยว่าคิดว่าอยากให้เจ้าได้แน่
หกเลยเท่าไหร่นับให้หน่อย
อย่างละ 10ใบ
สบอก
ยังสิบ่
ก็เลยว่าเอาไปซะ
สี่ห้าหกเจ็ด
จะได้ไหลบอกให้ไป้เอี่ยวเนี่ยติ
โอ เห็นเอี้ยวล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 22โอ้
ตำหกสูง 20ใบ
ติดกันหนึ่งสอง
4 5 6 ก็บ่มี
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีโทรหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชั่วโมงหนึ่งหนึ่งเขาเหี่ยวเท่านึง
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่
ชั่วโมงหนึ่งเขาห้องน้ำเท่านึง
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กินน้ำเอาเลยดิ
หนึ่งสองสามสี่
กินน้ำได้ก็กินบ่เป็นว่ากิน อยู่ข้างนอกแม่นบ่ฮ้อนได้บ่ติ
คุณค่ะ
ฮ้อนอยู่ข้างนอกฮ้อน
คอมโบเลย
ไป
น้องสั่งหกสอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 4 3เดียว ใส่คือ4 3เดียว
มานี่ใช่นี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะเอาอยู่เดี๋ยวเพราะว่าจะเด็กสูง
มาเลย สามยังวะ เออมา
จัดเต็ม
หกเอียว หกสามหกเอียวหกสอง
เอาแม่ไปอีกเดียว
เอียวเอาอีกเอาสองเทื่อเด้อ อยู่หกสูง เท่าไหร่วะหกสูง
20,000 ห้า
เอี่ยวมาแล้ว
เอียวมาก่อนหมู่เลย
ห้า
เอียวห้าหกมาหกมาหกมาโอ้
ห้า โอ้ ย
ย
เดี๋ยวไปบ่ได้ยัง
โอ้ยขอโทษเด้
11 มาซอย
อ
พอดีแต่ว่า11มาซอยจ้ะบ่เสีย
ขอโทษนะลูกค้า
เนี่ยคอยรุ่นหกกับเอียวนี่แม่
ขอโทษเด้อลูกค้า
เอียวหา หกมากกว่ากัน
จะเมื่อ เมากันเลยไปชวนไทยประเทศ
ตายตาย
หามาซอยพระเอก นาทีมาตายเลย สีสามเดียวของแท้
อืม เนี่ยตัวมันเลยโค้ง
มันเดือดโขมันเดือดขึ้นฟุตบาทบ่ ฮ่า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 
เต็งหก
เอาเจ๊อันรถเจ้าเอาไปมันจอดหมดเลยไม่เห็นรถเต็มอยู่
โอ้จะเป็นติ
ทางในหรือทางนอก
นายจอดอยู่เรียนกัน
หกสอง
ตึกตัวน่ะ ซื้อตึกน่ะ เส้นกลาง
หกเอียว
บ่
ไม่เคยเต็งซีจักเถื่อลงมันก่อน
หกต่ำ
เอาเต็งหกก็เต็งสี่คนนี้
บู เพิ่นยังหามรถไปใส่40,000
เดี๋ยว
50,000ยังได้อยู่
เอาเสร็จแล้วเอาขึ้นมานั่นเต็งหกอ่ะเต็งสี่เออเจ้ายักษ์ข่อยก่อนเด้อข่อยยักษ์เจ้านี่รอบนี้40,000มันใจหกละ
ทุกอย่าง
อืมไปเลย
เอามันเด็กอ่ะ
ห้าสาม วิ่งหกคัน ออกหกสี่ข่อยสิเสียได้
ติ ผ้าปาก อันนั้นมาผ้าแดง
อันนี้เอียงเนี่ย
อันนี้ก็สีตำเนี่ยเนาะ
สีตำ
หนึ่ง
ทั้งเบิด
สอง สามสี่ทั้งหมดทั้งมวลมาผ่าแดง
เออ ผ้าแดงเลยบ่อ๋อมันก็เกินตัว
มันเกิดกับมาใส่สามตำ
สามตับนี่ก็ได้แค่20ไป
นั่นนะ
ให้นักเอวเด้อ
โอ้ยเอี่ยว
ต้องกี่ตัว ห้ามเอ้ย ได้แต่สามตำทันว่างกูเสียไปทุกตัว
สองเม็ดบาทเนี่ยหกหกสามเลย
ได้แต่สามตับ
หกสาม
เรียบร้อยเรียบร้อยหกสองเม็ดหก
กิน
หกส
สามู
ง
หกสามหกใบ
โดนหมด
กินกินกินนี่แหละกินเกลียดใจซ้ำนี่
เรียบร้อยดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะเจนะ
40,000 บ่
หก
30,000บ่หรือสี่
หกสูง10ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จ่ายเนี่ยบ่ทันได้จ่ายหึงน่ะ
อันนี้เจยักษ์มันไปรอบนึงซ้ำมา
7 8 9 10 11 14 15 16 17 18 19 20มา60,000
60,000เนาะ เต็งหก60,000 60,000 เอารอบแรกเจยักษ์มันไปก่อน
มันน้าของข่อยเต็งเองข่อยสี่
เจ๊ยักษ์มาที่แรกเจ๊ข่อยเต็งหกที่แรกเจ้าเอามาเต็งสี่เต็งสี่ข่อยเอาตีไปขึ้นไปหกบัดทีนี้เจ้าไล่ไม่เบิดยี่เลยบัดนี้
ตัวเต็งเจได้เอาบ่
เต็งสี่ยังวะ
เออ
ถ้ามีข่อยก็เต็งสี่แม่นบ่
สี่ของเจ๊
แม่
เอ้ยเต็งสี่จี้หกสี่ของ
เต็งไว้ไม่ใช่เหรอ
มันเจเต็งสี่เพิ่นเต็งหก
เจ๊ บอเพิ่นเหมาอยู่บ่รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเจ้าเหมาบ่
เพิ่นเหมาแต่ว่าเต็งหกได้เอาบ่
เขาบ่ได้เหมาเลย เต็ง
หกได้เอาบ่ทั้งหมดทั้งมวล
เอาเต็งหกลงมาเต็งสี่สองปึก
เออ อืม
ก็โดน60,000อ่ะ
รอบแรกของเพิ่นน่ะ 20,000
หกสามสิบแปดหกสามสิบแปด40,000 180,000
รอบแรกของเพิ่นน่ะ20,000เจ๊ไปใส่ซีก่อนเพิ่นยาบ้านเจ้ายักข่อยก่อนเด้อแล้วข่อยยักเจ้ามันทางสินะมัน
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี้รอบนี้เจ๊เลยเหมาอีก
แม่น
สิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ก็ถามว่า ที่ว่าเหมามานี่เต็งหกได้เอาบ่แค่นั้นแหละถ้าบ่เอาจะมือก็สิจ่ายถ้าว่าเอาก็คือเอาเบิด
ข่อยมันคือเหมารอบเดียวว่ะ
เอารอบสุดท้าย
เพราะว่าของข่อยนี่ของข่อยมันอยู่ซี่อยู่เด้เจ้าขึ้นไปหกข่อยเอาลงมา
บ่แม่น
เจ้าก็เอาขึ้นคืน
ที่แรกข่อยว่าสิเอาเจ้าเลยว่าเอาเต็งหกมาเต็งสี่ข่อยก็เลยจับมาให้เจ้า
อืม อืม
ซ้ำเจ้าเต็งสี่นี่40,000น่ะที่แรก
อืม 40,000
บัดนี้ข่อยก็เลยยักขึ้นมานี่
วันนี้เพิ่นเลยยักขึ้นมาอีก แม่น
แล้วก็แล้วข่อยบ่ได้ลงมา
อ่ะก็รอบสุดท้ายเมื่อกี้เจ๊ไม่ได้เอาลงเหรอ
ที่ว่าเจ๊เมาเด้
มังหันนี่แม่เจ้าได้เหมาบ่
เปิดผ้าแดงผ้าปากดีเด้
บ่
เจ้าเอาแต่ตัวโต๊ดบ่
ข่อยเอาตั้งแต่ตัวผ้า
อ๋อ
ตัวเหมาเต็งบ่ได้เอา
โอเคแค่นั้นบ่เป็นหยัง
เอารอบเดียว
แสดงว่าเดี๋ยว
40,000 ยังวะ
อ่ะก็
ให้เจ้ามือ
เออเออ
แสดงว่าให้เจ้ามือจ่ายซะนะ
เออให้เจ๊จะ
หนึ่งสอง
คันว่าซั่น
มือจ่ายแล้วเจ๊จ่าย
สามสี่
ฉันเจ้าเสียแค่60,000
มาก่อน อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ้าว60,000พอดี
อิหยังนั่นนี่ อิหยังนั่นนี่เต็งหกหกสูงเด้
เต็งหก อืม
หกสูงค่อยก็10ใบเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้ก็แสดงว่าเจ้าจ่ายหก
แล้วก็ 63อีกหกใบ
แปดเก้าสิบ
เจ้าจ่ายหก
หกสามอีกหกใบ
11 12 13 14อันนี้เขาเต็งหกไป 60,000
สูงข่อยนี่เนาะ เจ้า จ่ายหกข่อย60,000
อืม
อืม
ถูกต้องซะนะข่อยว่างซะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16
ก็เหลือเจ้ามือจ่ายบัดนี้ เจ้ามือจ่าย
120,000
17 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ สี่สามสิบสอง 120,000ละบัดนี้
หกสามไผ
<laughs> โยนขึ้นให้เจ้ามือ
เดี๋ยวหกสูงเจ้าจักใบ
หกสูงเพิ่น
หกสูงนี่10ใบ
10 ใบ
10 ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
40,000
นี่ทุนมัน
12 13 14 15หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
50,000 60,000
12 13 14 15
อันนี้20,000อ่ะ
เพราะว่าเขาเมารอบเดียวก็จบ
สี่สี่ สี่สองแปด
อันนี้ นี่ อีก40,000
แปดเก้า20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32
สร้างเมาเลย
37 38 39 40
จ่ายเงินแล้วหายเมาเลย
เพื่อเขาจะใจนี่ล่ะ
เลย เลยค่ะ
อื ม ให้เหงื่อออกเนี่ยมันจะได้หายเมา
แม่นน่ะนะ
อยากให้ทายอยากให้เบิ่ง
อยู่กับหกติ ใส่หกสองให้คนนี้ สัก11อีกบ่จักนี่ เต็งหก
หกอย่างเดียวเลย
บาทนี้สิกิน11ก่อน
ไม่ใช่สองใบ
ยังสิเอา10ใบบ่ได้สิได้ยาก
หกสูงใส่ได้จากไป
สาม
10 ใบบ่ขึ้นเลย11ให้แน่
สามหมื่นบ่
นี่บ่
อืม
เป็น11บ่
อืม
อืม
นี่ละตัวที่ข่อยจะเอาหนึ่งสองสามสี่ อยู่หกสูง ได้30,000บ่หนึ่งสองสาม
แม่น 10ใบ
30,000อ่ะ ตัวนี้อยู่หกสูง
โอเค
ซ้ำนั่นล่ะ
แย่อ่อนแต่ก็ยังมาใช้11เนาะ
อืม
แล้วก็ส่วนนี้ใส่หกสูง
11ดีๆ
โอ้ย
<laughs> ตื่นเบิด
<laughs> ฮ่าเหี่ยวแต่ว่าจัก้
โอ ยหกมาหกมาหกมา
ห้าห้า
สอ
ห้าสอง
ง
12
12
ห่างเลย
ไม่ถูกซ้ำ
เกี่ยงเลย
ตื่นบ่
บ่ถือซ้ำ
ไปคืนแล้ว
เออไม่ใส่ห้า
โอ้
โอ้
สาม
ย เป็นหาหาเอี่ยวก็บ่ได้
เห็นหามาสองเม็ดล่ะ
เออ
เกี่ยงตัว
เจียงตับ
อืม
หกบ่มา
หาหาเอี่ยวก็สิได้อยู่
รุ่นเห็นเป็นเอียวดีเจ
มือนั้นเป็นเอี่ยวนั่นเนาะมันหาซองน่ะ
เอียวมันอยู่ข้างล่างมันแห้งเลย
ได้อยู่
อยู่ทางข้างมันแห้งเลย อืม
โอ้ยฝานี้ก็แตกแล้วเนี่ย
เบาบ้างแรงบ้าง ตรงบ้างแข็งบ้าง แล้วบอกค่ะไม่ได้ใจ FC คนวะเอาห้องดาคอยอยู่
อืม
สี่ยังสิเหลืออยู่นี่
ว้ายโยนขึ้นเลยพี่
เจ้าก็เมา
เอาใส่ให้เลย
เย็นก็เมา
เป็นห้า
ที่ ที่จันได้ยังเขาว่านะ เอาสองไป
เออไอ อะไรนะเช้า
สาม
จันลา
เสียงคือกันนะสาม
อืม
จันเมาเสาละ
อ่ะสี่ห้าหกมานะ
อันนี้อะไรเนี่ย
32
10,000เอาเปิดเลย
โอ้ย อยากสองอยากสามเด้อ
เหมือนเขาลงสามสี่ไว้มีคนยักษ์ใช่ไหม หรือว่าลงสี่ห้าวะ
ฮะ
จะ
เจ้า
ลงสี่
เจ้าเต็งสามอันหนึ่ง
อืม
ข่อยอยากไปเต็งสี่แล้ว เต็งสองอันหนึ่งข่อยเอาไปใส่เต็งสี่แล้ว
เหลือสามสามสี่มีบ่
ข่อยเต็งสี่มันไผก็ขึ้นเต็งห้าแม่นบ่
อืม
โอเค ซ้ำนั่น
สามสี่ไม่มีเหรอแล้วนี่สี่ห้าของใคร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ของเจ้าล่ะ
เหรออ่ะ
เก้าสิบนี่เด้บ่แม่นติของเจ้า
เอานี่ก็ได้ เออหรือมันขยื่นหวะ
สี่สาม
เออ
สี่สามเนี่ยก็ของเจ้า
เออแต่ว่าสองสามมันไม่มีใครเล่นใช่ไหม
ไม่
แต่ว่ามันเลื่อนไปเออ อืม
สี่ ห้าสี่ห้าสี่สองเหรียญ11ก่อน
เอาเบิ่งนะ
ไป
หก สองเดี๋ยว
สองมาแล้วสามมาแล้วไปตายกัน
สองกับสาม
โอ้
ตายก็ครับเต็ง
ย
หกสองเดียว
สองเต็งสาม
เมื่อกี้ว่าอยู่สองสามดีแล้วสัน
สาม สามสอง
สามสองถึงแล้วก็ยังเอาไปอยู่เนาะ
ถูกซ้ำ
อืม
ได้เต็งสามอย่างเดียวตัวนี้
ตึกสาม
10ใบ
11,000 ตึกสอง
อืม
20,000
20,000ฉันจ่าย
เอากินเบิร์ดบ่
เดี๋ยว
โอ้ย
กิน
โอ้ยเมื่อกี้ว่าถ้าอยู่สองสามก็ดีอยู่แล้วอ่ะสัน
เอาสามตามไพ่สั่ง
สามตามบ่มี11ไฮโลจ้ะ
ตามตามโมมี่
11
เอาคือว่าสิเล่น11คือว่าเล่น
เอา11 ก็เล่นห้าสี่เอี่ยวนี่
หาสี่สอง
หาสี่สอง
ห้าสี่สองนี่ห่างเอ้ยบริษัทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
บ่ใช้ 11 เนาะ
12 13 4 15 16 17 18 19 20บาทนี้เราต้องเอาไว้ก่อนจัก10ใบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ข่อยมักหาสามสองนะมาหกสามสอง
2 3 4 15 16 17 18 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20บาทนี้ต้องกันมาโดด มาหาสี่สองบอกตามมาบอกมันออก11บอกตัวอื่น
มันเลย
มาเลยอีกแล้ว เก็บบอกมันเลย
มันเลยแปลว่าหยังวะ
ได้แปนออกหกอีกเอียว
6 3 6 3 2เอาสิเรียน11อีก ใส่6 3 2นี่เนาะ
อืมนี่นะ
นี่เนาะ
หกสามสอง
6 3 2สี่ใบ
11บ่
เอาใส่อีก เป็นแปดใบ
หกไป แปดไป
หกสี่ห้าสี่กัน เนี่ยหกสามสอง
หกสามสอง
มันเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ใส่ได้จากเท่าไหร่
เจ็ดแปดเก้าสิบ11
สาวใบเลย
16 17 18 19 20
ใส่ได้เท่าไหร่
ตอนนั้น20ใบบ่20เอาใส่เลยเอา40ใบใส่ไปเลย
อ่ะ
บ่มีหรอกสองสามสี่เป็นสัตว์
มึงจะไปใส่เจ้า สองมาแต่หกมาหามา
สองห้า
ห้า
หกเอาละ
หกหกห้าสองได้หกสองหกห้าหกสูง
เกือบ11 เด้ ได้632สาวไว้ โดดลงหน่อยก็ได้เด้อ
หกไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ อ่ะ
อันนี้
10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบติงหก
นั่นเต็งเหรอ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
หกใบ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาที่เขาบอกบอกเด็กบ่
สิบอ่ะ
ฝากหกสูง 10ใบเด้อ
สี่ แปดหมื่น เอาไปทุน
เท่าไหร่เนี่ย
ห้าแปด40,000
ของค่อยมี 10ใบ
40,000 อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
ฮัลโหล
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ว่า
40,000บ่
ยี่สิบ
อืม
สองสาม
มาทำงาน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 40หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แค่นี้ก่อนเด้อ
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เพลงถือหกสูงหลายเนาะสมบ่แม่นเอามาใส่
60,000
อันนี้อะไร ของค่อยบอก
หกสูง
แปดเก้าสิบ
โอเคขอบคุณครับ
สองสามสี่ห้าหก ก็20อ่ะ80,000ครบ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
30,000อันนี้ก็30,000อันนี้20 80,000แม่น
เอา632
เรียบร้อย
เก็บเต็มเนาะ
เกือบเต็มบ่เต็มจักเทื่อ
ติงเอียวซะบ่
เดียวซะบ่ คันมากกับมาเทละสองเนาะเอาบ่มากับเมสซี่ลีและเอียว
เต็งอะไรก็ได้
เจ๊ลงอย่างเจ๊
เต็งหา
เนี่ยหาสอง
หาสอง
สองต่ำบ่
อืม เอาบ่เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
30 26ไป25ไป
25ใบไปแค่นี้แหละ
542บ่
ก็บ่ลง11มันสิออก11อยู่ตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
เออลง11เลย
เอา
อ่า
โอ้ย
ดูใครจะเจ็บตัวเอา
เป็นที่ยากไว้ไปหาไว้เนาะ ไปแบบนี้ได้ดัง
ยันออก632 อีหลีวะ
เป็นที่พอใจของเธอ
มา632ข่อยอันตราย142เอา
11มาแน่
443 11นะ
นั่นสอง
สองกับห้าละห้าเอียว
ห้าห้าสอง 11
12 อีกห้าเอ้
ห้าห้าห้าสอง
ย
12
12ไฮโล
ทำไมไม่เป็น12โอ้ย11บรุษบละอย่างดีเนาะ
เพิ่นลงก่อนข่อยซิแล้วข่อยบ่ได้ลง
เออข่อยก็ว่า
ข่อยลงหาเอียวหาสองข่อย อ่านมาหาหาเอียว
เก้ายี่เอา20อ่ะ
น่ะนั่งได้เฉยเลย
อู้ห้าต้องสองเม็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนละ20ใบติ
แม่
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 7 8 9 20
นับเงินดีว่าจ่ายดีป่ะจ่ายตลอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จ่ายตลอด โอเค มันจะออก 11 น่ะ
หารคนละสอง
บ้านนี้เขาจะออก11ของสิใส่ตั้งแต่ติ่งหาหาสองพอ
20อ่ะ ติงห้าหนึ่งก้อน ห้า
คันมันบ่มา
แปด
ของจะออก11ยามได้ของติ่งหานี่มัน
คันหาบ่มาหลายเม็ดมันก็มาสอง
5 4 2
20
คันหาบ่มาสองเม็ดมันก็มาสองสองเม็ดเลย
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบไป
โอเค
ครบ 5 5 2ว่าเต
ห้า